อุปสรรคชีวิตทั้งหลายคือคำเชิญของจักรวาลให้พระเจ้ามาปรากฏตัว ข้ามจากความเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์เทพฉันเป็นจุดศูนย์กลางแหล่งกำเนิดทุกพลังงานนี่คือการกลับบ้านและเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ไม่แยกจากไม่มีฉันไม่มีเธอไม่มีความขัดแย้งใดใดๆหลงเหลืออีกเลยทั้งหมดคือเกณฑ์แห่งการรู้จักตัวเองของพระเจ้า เราใช้จิตสำนึกอะไรในการตอบสนองเป็นความรักหรือความกลัวถ้าเป็นความรักจะไม่มีข้อติดขัดไม่มีผิดถูกไม่มีการแบ่งแยกใดๆการแลกเปลี่ยนพลังงานกับเพื่อนบ้านก็เพื่อจูนให้ตัวเขากับตัวเราเป็นหนึ่งเดียวกันเรากับเขาคือจิตวิญญาณเดียวกันดาบที่ฟันเขาฟันตัวเองทุกคนคือพี่น้องกันมาจากแหล่งกำเนิดเดียวกันได้รับพรมาเท่าๆกัน เมื่อเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนการรับรู้จะเป็นคลื่นความถี่สูงมองเห็นทุกเรื่องราวและปาฏิหาริย์มองเห็นทุกความจริงที่ปรากฏสามารถให้อภัยได้กับตนเองและผู้อื่นเพราะไม่มีใครโกรธใครหรือทำร้ายใครตั้งแต่แรกกันคือเกมมายาที่ไม่มีอะไรจริงที่สุดเราก็จะพบตัวเองได้ในความสมดุลความสมดุลไม่มีขั้วขั้วลบแต่เป็นแก่นแท้ของความรักบริสุทธิ์หรือบรมสุข เราจึงกลับมาสมดุลกับความเป็นพระเจ้าภายในเราขยายเป็นเครือข่ายจิตสำนึกพลังงานมวลรวมกับโลกเมื่อถอดหัดแสงเราจะพบว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจักรวาลเราถูกเข้าหัดไว้กับสนามพลังงานมวลรวม เมื่อเราตื่นขึ้นจึงทำให้บรรยากาศโลกสว่างไสวสันติสุขสมัครสมานกลมเกลียวเคารพกันเป็นหนึ่งเดียวกันมอบรักให้กันด้วยความบริสุทธิ์ที่พ้นไปจากศาสนาก้าวข้ามอัตตาหรือความเป็นปัจเจก ทุกคนมีเส้นทางเดินตามพระเจ้าภายในตนเองไม่ได้เดินตามฉันหรือเดินตามใครมันจะรักษาเยียวยาตนเองไม่ตอบสนองต่ออารมณ์เบื่อหน่ายความเหงาไม่เกรงกลัวอารมณ์คลื่นต่ำทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งความรักที่เหมาะสมต่อตรงกับแหล่งกำเนิดเมื่อเราสมดุลอัตตาก็ไม่สามารถควบคุมเราหรือตัดสินใจแทนเราได้อีกต่อไป นี่คือการกลับบ้านและเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ไม่แยกจากไม่มีฉันไม่มีเธอไม่มีความขัดแย้งใดใดๆหลงเหลืออีกเลยทั้งหมดคือเกมแห่งการรู้จักตัวเองของพระเจ้า